มางามบ่
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ที่รถนั่งแม่งจับ
พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ก็เพิ่งได้นกต่อตัวใหม่เข้ามาในค่ายครับ เป็นนกเสียงกลางลงมาครับ คู่อ่างต้นสองข่วมครับพี่น้อง
ห้องเลขออกปุ๊บเราก็จ่ายปั๊บเลย
มื้อนี้เอาเข้าค่ายมาเป็นนกต่อได้สี่ตัวครับ นกต่อสี่ตัวแล้วก็นกฝึกอีก อ่าสามตัวครับ อ่า มาขออนุญาตอัปเดตนะครับ ตัวแรกให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะนะครับ นี่ครับมาฮอดบ้านกัน นำเลยครับ อายุกงสี่ปีนี่ครับเออสามปีกว่าเนาะปีสี่กำลังเข้ามาครับ เสียงรถอาจจะดังแน่ครับพี่น้อง หลังจากงานงานช่วง ช่วงเลือกตั้งนะครับ เพิ่งเสร็จไปเมื่อวาน เมื่อนี้ก็เลย ไปเอานกนำทีมงานมาครับ ไปเอามาไก่อยู่พี่น้อง
เสียง
นี่ครับต้นโตเพิ่นพี่น้อง อายุสามปีกว่าปีนี้เป็นปีที่สี่ครับ เอ่อเป็นนก อ่างต้นควมหนึ่งสองควมครับ เอ่อกุกเดียวกล้องกับบ่แจ้งเนาะพี่น้อง ตื่นกล้องครับ เอ่อเขามาถ่ายใกล้บ่ได้พี่น้อง ตัวนี้ตัวที่สองครับ ตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ออกโทนแดงๆจังหน่อยครับ กุกเดียวคือกันครับ ตัวนี้ตัวที่สามครับ เมื่อแน่ยังน้อยพี่น้องอยู่ในตารางครับ เห็นบ่ชัดปานใดครับ ถ่ายยามมื้อแลงเนาะ ครับ ตัวนี้ตัวที่สามครับตัวนี้อายุกงสองปีครับนี่ เสียงเจ้าอ่างครับพี่น้องมันเข้า ถ่ายใกล้บ่ได้เพิ่นตื่นกล้องครับ คลิปนี้ก็ พบพ้อกับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ